การปักชำในขวด ห้า ลิตร พื้นที่แค่นี้ได้ประมาณสักสามสิบกิ่งเลย ถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่มันจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์แบบการปักชำเนี่ยได้อย่างสุดยอด รากสวยมาก ตัดบนตัวนี้คือตัวใหม่ที่ค้นพบอะไรใหม่ๆ ส่วนตัวนี้แบบดั้งเดิมแบบที่เห็นใน YouTube ทั่วๆไปคือตัดครึ่ง จุดเด่นข้อดีก็คือการเปิดฝาแค่นั้นครับเนี่ยพิเศษเลย ขวดที่ตัดตรงกลางก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเอามาดูนี่คือข้อเสียจังหวะที่เปิดนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับผมมันจะมาเบียดกิ่งก้านทำให้กิ่งก้านพวกนี้มันโยก นี่ครับ ครับผมเห็นไหมครับ โยก ตกอย่างนี้เลยนะครับ เวลาเอาเข้าเนี่ยเราก็ต้องรวบนะครับ เราก็ต้องรวบค่อนข้างที่จะควบคุมยาก ไม่เหมือนกับตัวนี้ตัวนี้มันงับกึบเลยเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นทั้งปักชำแล้วก็เป็นทั้ง